สวัสดีครับ ผมบูน Sales Engineer จากบริษัท Hitachi Sunway นะครับ วันนี้จะมาแนะนำฟีเจอร์นะครับใหม่ๆของ NX หนึ่งแปดเก้าเก้า นะครับในส่วนของ CAM เพิ่มเติมอีกนะฮะในส่วนของเวอร์ชัน NX หนึ่งแปดเก้าเก้า นะครับจะมีในส่วนของ Post Hub นะครับเพิ่มเติมขึ้นมา Post Hub นะครับอยู่ตรงไหนแล้วก็ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ มาลองดูกันนะครับ ผมเลือกไฮไลท์บนโปรแกรมกรุ๊ปที่ผมต้องการจะโพสต์นะครับ ผมไปที่ Post Process นะครับ Post Process เนี่ยในเวอร์ชันของ NX หนึ่งแปดเก้าเก้า ก็จะมี Post Default ติดมาอยู่ประมาณนะครับหกโพสต์นะฮะหกโพสต์คราวนี้นะครับเราบางครั้งเรามีเครื่องใหม่มาเนี่ยนะครับแล้วเราอยากจะมีโพสต์นะครับสำหรับการใช้งานอย่างเช่น พวกเครื่อง ห้า แกนนะฮะอ่านะครับผมไปที่ในส่วนของตัว Post Hub นะฮะ Post Hub จริงๆ เริ่มมีตั้งแต่เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับแต่ว่าเป็นในส่วนของการใช้งานกันภายในของพวก Support นะครับเพื่อที่จะเข้าไปดู Library ที่นะฮะทางต่างประเทศเนี่ยนะครับสร้างมาไว้จำหน่ายนะฮะในเวอร์ชัน NX หนึ่งแปดเก้าเก้า นะครับก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานแบบฟรีนะครับบางโพสต์นะครับต้องใช้คำว่าบางโพสต์เพราะว่าบางโพสต์ก็ขายเหมือนกันนะฮะการเข้าใช้งานนะครับผมเลือกไปที่นะครับ Browse Online for Post Processor พอเลือก Browse Online ปุ๊บนะครับตรงด้านบนของผมเนี่ยนะครับก็จะเข้าเว็บเบราว์เซอร์ตัว Post Hub นะครับ Post Hub อ่านะครับกำลังโหลดเว็บเบราว์เซอร์เข้ามานะฮะข้อแม้อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องต่อ Internet นะครับถ้าเกิดใครจะใช้งานนะนะฮะการเข้าครั้งแรกนะครับจะมีการถามในส่วนของ username กับ password นะครับจริงๆก็คือในส่วนของตัว web key นะครับวิดีโอหน้านะครับผมจะมีในส่วนของการนะครับสมัคร web key ด้วยนะฮะแล้วก็ข้อแม้ในการใช้ web key อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าต้องเป็นลูกค้าที่ Active Maintenance เท่านั้นนะฮะอ่านะครับผมเข้ามาในส่วนของตัว Post Hub ละ Post Hub นะครับจะมี Library อยู่ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับรูปแบบของ Machine เลยนะฮะก็คือมีรูปแบบตามยี่ห้อมั่งนะฮะต่างกันที่โพสต์บ้างนะฮะการต่างกันที่นะฮะคนทำโพสต์ด้วยนะฮะคราวนี้นะครับผมฟิลเตอร์เฉพาะเครื่องนะครับห้าแกนที่ผมต้องการนะครับผมเลือก Search นะฮะอ่านะครับ search เครื่องห้าแกนมาก็จะมี controller ประเภทต่างๆนะฮะอันไหนที่สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยเนี่ยคือฟรีนะครับอันไหนที่นะครับถ้าเกิดผมลองลากลงไปล่างๆนิดนึงนะครับที่เป็นของเครื่องของนะฮะ ดี เอ็ม ซี นะฮะ ดี เอ็ม ซี นะครับวางเมาส์ไปเนี่ยนะครับปุ่มดาวน์โหลดจะไม่ active ขึ้นมาให้ดาวน์โหลดนะครับนั่นหมายความว่าพวกนี้นะครับเป็นนะครับโพสที่อาจจะต้องนะฮะ contact ไปเพื่อที่จะขอซื้อนะครับผมไปที่ตรงตัว information ตัว I นะฮะนะครับใน information ก็จะบอกนะฮะรายละเอียดของนะฮะตัวเครื่องนะครับตัวโพสนะครับแล้วก็ controller นะครับมี document ประกอบด้วยนะครับตัวอย่างนะฮะ sample นะครับตัว G code นะฮะ document นะครับแล้วก็นะครับช่องทางการติดต่อนะฮะส่วนมากก็จะเป็นอีเมลนะฮะอ่าคราวนี้เรามาดูโพสต์ฟรีกันดีกว่านะครับ นะครับผมเลือกไปที่ Okuma นะครับ โอ เอส พี สามร้อย เอ็ม นะครับผมเลือกดาวน์โหลดรุ่นนี้มานะครับโดยปกตินะครับ Machine Sim กับ Post Multi Axis เนี่ยนะครับเมื่อเราซื้อ license นะครับสามารถที่จะติดต่อทางนะครับ Support นะครับให้ให้ทาง Support ดูแลได้นะครับทาง Hitachi Sunway ก็สามารถดูดูแลได้เช่นกันนะฮะ อ่านะครับ step ต่อมาหลังจากเราเราดาวน์โหลด Finish ตัวซอฟต์แวร์ก็จะถามว่าเราต้องการ install เลยด้วยหรือเปล่านะฮะ พอเรา install ปุ๊บนะครับตัวโพสจะขึ้นอยู่ใน list ตัวนี้นะครับผมตอบ yes นะฮะ อ่านะครับตัวโพสนะครับใน list นี้มาละนะฮะ ผมกลับมาที่ชิ้นงานผมนะฮะ ผมต้องการนะครับโพสนะครับตัวรับห้าแกนกับนะครับโพสของ Okuma นะครับ ผมเลือกที่เก็บที่ต้องการนะครับแล้วแต่ว่าเราต้องการจะเก็บที่ไหนนะฮะ อ่านะครับตั้งชื่อนะครับผมนะฮะตั้งชื่อเป็นนะฮะ พี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะฮะ โอเคนะครับแล้วผมก็โอเค อ่านะครับมันจะมาเฉพาะโพสนะครับตัว Machine Sim ยังไม่ได้มาด้วยนะฮะตัว Machine Sim ยังไม่ได้มาด้วยนะครับ อ่านะครับตัวนะครับตัว G-code นะครับก็จะถูกโหลดนะครับโหลดออกมาละนะฮะ นะครับตัว G-code นะครับก็จะถูกโหลดออกมาละนะครับแล้วก็นะครับก่อนใช้งานจริงสักนิดหนึ่งนะครับก็คือเช็ค Verify ให้ดีเพราะว่านะครับตรงนี้ไม่ได้มี Machine Sim มาด้วยนะครับออกเฉพาะ G-code อย่างเดียวนะฮะ อ่านะครับก็เป็น G-code ตัวอย่างนะฮะในการใช้งานนะฮะจริงๆก็สามารถที่จะรันเครื่องได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดต้องการชัวร์ๆก็ควรจะมี Machine Sim ด้วยนะฮะ นะครับในนี้นะครับไม่ได้มีเฉพาะโพสที่เป็นห้าแกนนะครับโพสสามแกนโพสงานกึ่งนะครับหรือโพสอื่นๆก็มีด้วยเช่นกันนะฮะ อ่านะครับก็เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็นะครับโพสตัวนี้ก็จะฝังไปบนตัวซอฟต์แวร์เราเลยนะฮะก็คือเป็นโพสถาวรเลยนะครับ โอเคนะครับลองนะฮะลองใช้งานกันดูนะครับหรือว่าถ้าเกิดติดปัญหาส่วนไหนนะครับสามารถที่จะ inbox มาสอบถามกันได้นะครับแล้วก็วิดีโอต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของเรื่องนะฮะการสร้างนะครับตัว Webkey ในการล็อกอินเข้าไปนะฮะใช้งานนะครับ